คำว่าศาสตร์หรือ science เนี่ย หมายความได้อย่างง่ายๆว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ ศาสตร์ในความหมายที่ใช้กันในปัจจุบันเนี่ย ก็จะ หมายความถึงความรู้ที่ได้มาจากการคิดวิเคราะห์และการสังเคราะห์ จนกระทั่งกลายเป็นความรู้ที่มีระบบ แล้วก็มีแบบแผนมีการจัดระเบียบ จนเป็นที่น่าเชื่อถือ และยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ ในความหมายของศาสตร์ที่หมายถึงองค์ความรู้เนี่ย จะแยกออกเป็นศาสตร์บริสุทธิ์หรือ pure science และศาสตร์ประยุกต์ที่เรียกว่า applied science เช่น สังคมศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ประยุกต์นะฮะ โดยถือว่าศาสตร์บริสุทธิ์เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่มีความเป็นอิสระ ไม่ใช้องค์ความรู้มาจากศาสตร์อื่นเลย เน้นความเป็นปรนัยหรือ objectivity ปราศจากค่านิยมมีความแน่นอน สอดคล้องกันในการศึกษาแต่ละครั้งนะครับ เรียกว่ามี consistency ของ ผลที่ได้จากการศึกษาในแต่ละครั้งเชื่อถือได้ แล้วก็มีความสามารถในการทำนายได้แม่นยำ ความเป็นศาสตร์เนี่ย อันที่จริงแล้ว รัฐประศาสนศาสตร์หรือสังคมศาสตร์ก็พยายามที่จะ ทำชุงองค์ความรู้ของตัวเองเนี่ย ของสาขาวิชาของตัวเองเนี่ยนะครับให้เป็นศาสตร์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ความเป็นศาสตร์เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์อยู่นะ เป็นกฎเกณฑ์ที่ E D Klemke เนี่ย พูดถึงไว้ ในหนังสือที่เขาเขียนร่วมกับคารณะนะครับ ชื่อว่า Introductory Readings in Philosophy of Science นะครับ ปกหนังสือก็จะอยู่ในหน้าแบนเนอร์นะครับที่ผมโชว์ไว้นะครับ E D Klemke กับคณะเนี่ยเขาบอกว่า ศาสตร์ มี criteria หรือมีเกณฑ์สำคัญที่จะต้องดูอยู่ ห้า ข้อ ข้อแรกก็คือศาสตร์จะต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ครับ มี ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า intersubjective testability ไม่ว่าจะเป็น คำจำกัดความกฎ คำอธิบายต่างๆที่มีการกล่าวอ้างถึงเนี่ยจะต้องมีหลักฐานในการพิสูจน์ พิสูจน์ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะฮะ สองครับศาสตร์จะต้องเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ เรียกว่า มี reliability ให้ความสนใจกับสิ่งที่มันเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ สาม ศาสตร์จะต้องเป็นสิ่งที่มีความชัดเจน มีความแม่นยำ เรียกในภาษาอังกฤษว่ามี definiteness แล้วก็มี precision นะครับ สี่ ศาสตร์จะต้องเป็นสิ่งที่เป็นระบบ มี systematic character นะครับรวมทั้งง่ายต่อความเข้าใจด้วยและ ห้า ศาสตร์จะต้องมีความครอบคลุม มีสโคปที่ comprehensive สามารถที่จะ นำไปอธิบายได้ อย่างมากๆเลยนะครับ นี่คือความเป็นศาสตร์ ที่ Pure Science เนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้ชัดเจนนะครับ ในขณะที่ศาสตร์ประยุกต์หรือ Applied Science เนี่ย เป็นองค์ความรู้ที่เน้นการประยุกต์ ใช้ความรู้จากศาสตร์บริสุทธิ์อีกทอดหนึ่ง เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยเน้น ที่จะนำไปใช้ ใน การศึกษามนุษย์ ในการศึกษาองค์การ ในการศึกษาสังคมของมนุษย์นะครับ แต่กฎเกณฑ์บางอย่างในศาสตร์บริสุทธิ์เนี่ยมันไม่สามารถเอาไปใช้ในศาสตร์ประยุกต์ได้ นะครับ กฎเกณฑ์เช่นความสามารถในการทำนายก็ดี การปราศจากค่านิยมก็ดีเนี่ยนะครับ มันจึง นำไปใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ศาสตร์ประยุกต์จึงมักจะถูกเรียกขานว่าเป็นศาสตร์แบบอ่อนหรือว่า soft science หรือจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ประยุกต์ทางสังคม ในภาษาอังกฤษใช้คำที่ผมเชื่อว่าท่านจะคุ้นคือคำว่า applied social science นะครับ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ไปประยุกต์ใช้กับการศึกษามนุษย์กับสังคมมนุษย์ไง มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ เศรษฐกิจ สังคม การเมือง และค่านิยม นักปรัชญาเชิงศาสตร์บางท่านนะครับ พูดว่า ศาสตร์เนี่ยมันมีสองลักษณะแหละ คือศาสตร์แท้กับศาสตร์เทียม นะครับ สังคมศาสตร์เนี่ยจะไม่มีความเป็นศาสตร์แท้หรอก จะมีลักษณะเป็นศาสตร์เทียม นะครับ ซึ่งจะขาดคุณสมบัติของการพิสูจน์ได้ มีความแน่นอนในการทำนาย แล้วก็ข้อพิสูจน์ที่สามารถใช้ได้เป็นการทั่วไป นะครับ ในขณะที่ศาสตร์เทียมไม่มีคุณลักษณะ ดังกล่าวสมบูรณ์แบบ นักปรัชญาเชิงศาสตร์ที่ พูดถึงในลักษณะนี้ เช่น พอล ทากา ในงานเขียนของเขาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ในงานเขียนของเขาเนี่ยก็จะเป็น บทความเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Why Astrology as a Pseudoscience ปรากฏอยู่ในหนังสือของ E D Klemke และคณะ ที่ผมเอ่ย ชื่อไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็อยู่ตามปกหนังสือนี่แหละนะครับ ท่านจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย จะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นศาสตร์ประยุกต์มากกว่าที่จะมีลักษณะเป็นศาสตร์โดยแท้อย่างที่ E D Klemke เขาได้วางหลักเกณฑ์ความเป็นศาสตร์ไว้นะฮะ นักวิชาการที่พูดถึงว่ารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยไม่สามารถบรรลุความเป็นศาสตร์ได้ เพราะไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาที่สำคัญสำคัญ ของความเป็นศาสตร์เนี่ย ที่น่าสนใจมากเลยก็คือโรเบิร์ตเอดาวครับ ในงานเขียนของดาวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นบทความครับชื่อว่า The Science of Public Administration Three Problems นะครับ ตีพิมพ์ใน Public Administration Review หรือว่า พา นี่เองนะฮะ เป็นวารสารด้านรัฐประศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โน่นนะฮะ โรเบิร์ต เอ ดาวบอกว่า รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมีปัญหาอยู่สามอย่าง ที่ไม่สามารถบรรลุความเป็นศาสตร์ได้นะครับ ก็คือ รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมีค่านิยม เข้าไปเกี่ยวข้องในการศึกษาด้วย หรือแม้แต่การบริหารงานภาครัฐเนี่ยก็มีเรื่องค่านิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าศาสตร์เนี่ยมันต้องปราศจากค่านิยมไง และรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยศึกษาเกี่ยวกับการบริหาร ซึ่งมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมองค์การเป็นเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งแต่ละคนมันแตกต่างกันไปเอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงยากที่จะควบคุมตัวแปรที่มันมีมากมาย เรียกว่าตัวแปร ที่มากมายเนี่ยมันก็ไม่คงที่แล้วยากที่จะควบคุมได้ ก็ยากที่จะศึกษาในตามแนวทางของศาสตร์ นะครับ ปัญหาประการที่สามที่โรเบิร์ตเอดาวพูดถึงเลยก็คือ รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมันยากที่จะสร้างหลักสากลในทางการบริหาร ซึ่งนำไปใช้ได้ทุกบริบท หรือนำไปใช้ได้ทุกสังคม เพราะว่า ในสังคมต่างๆในบริบทมันก็จะมีแตกต่างกันไป แม้แต่ การหยิบยกเอากรณีศึกษามาเนี่ยก็คงจะอธิบายได้เฉพาะกรณีศึกษานั้นหรือกรณีศึกษาที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งเท่านั้น ยากที่จะไป generalization หรือไปสรุปออกมาเป็นกฎเกณฑ์สากลนะครับที่ยอมรับกันได้ เราก็จะเห็นว่า นักวิชาการก็จะพูดถึงความหมายของสิ่งที่ รัฐประศาสนศาสตร์สนใจศึกษาไว้แตกต่างกันไปพอสมควร และในบรรดา ข้อมูลจากการทบทวนวรรณกรรมก็จะปรากฏอยู่เสมอว่า มันยังไม่มีข้อยุตินะครับในเชิง definition หรือในเชิงคำจำกัดความของศัพท์ รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมันก็ยากที่จะบรรลุความเป็นศาสตร์นะครับถ้ามองในแง่ของศาสตร์จะต้องมีองค์ประกอบหรือ criteria อย่างเช่น E D Klemke เขาพูดถึงไว้นะครับ กระนั้นก็ดีในบทความของโรเบิร์ตดาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้คำตอบว่าแล้วรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยควรจะต้องจัดการอย่างไรกับค่านิยม แล้วก็ปัญหาอีกสองเรื่องอย่างที่ว่าไป จึงจะทำให้รัฐประศาสนศาสตร์บรรลุความเป็นศาสตร์ขึ้นมาได้ เพียงแต่ว่า คุณูปการของงานเขียนของดาวเนี่ย ก็จะชี้ให้เห็นเลยว่ารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมันมีเรื่องของ นอร์มมันมีเรื่องของปทัสถานนะครับมีเรื่องของค่านิยมเข้ามาเกี่ยวข้องมาก นะครับแล้วก็มันไม่เป็นหลักสากลเพราะมีข้อจำกัดต้องมาตรฐานที่แตกต่างหลากหลายกันไป นะครับ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ย รัฐประศาสนศาสตร์ยัง ไม่ได้ศึกษาบนพื้นฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ทั้งหมดเลย แต่เป็นการศึกษาบนข้อสมมุติที่เป็นนามธรรมเสียเป็นส่วนใหญ่ จากการเขียนของโรเบิร์ตดาวเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าในยุคถัดมาเนี่ยนะครับรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ไปมุ่งเน้นการศึกษาในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ คือหยิบยืมมาองค์ความรู้ทางด้านพฤติกรรมศาสตร์มาศึกษา มากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างหลักสากลของการบริหารขึ้นมานะครับจนกระทั่งเกิดการบริหารรัฐกิจเปรียบเทียบนะครับหรือ comparative public administration ขึ้นมาในเวลาถัดมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้จะมองว่า รัฐประศาสนศาสตร์มีความเป็นศาสตร์ ก็คงเป็นได้แค่ศาสตร์แบบอ่อน หรือที่เรียกว่า soft science หรือเป็นศาสตร์ที่ยังอยู่ในระดับที่นักวิชาการเขาเรียกกันว่า folk science นะครับ เป็นศาสตร์ที่หาคำตอบไม่ได้ชัดเจน แต่ต้องไปหาเครื่องมืออื่นๆนะครับ หาองค์ความรู้จากสาขาอื่นมาใช้เพื่อไปช่วยอธิบายปรากฏการณ์ในการบริหารงานภาครัฐนะครับ นอกเหนือจากนี้ท่านอาจารย์อุทัยเลาหวิเชียร ท่านยังพูดเรื่องหนึ่งไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย มันจะต้อง ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่านิยม โดยเฉพาะถ้าจะต้องตัดสินใจในเรื่องการบริหารภาครัฐเนี่ย จะมีเรื่องของประสบการณ์แล้วก็สามัญสำนึกมาช่วยในการตัดสินใจอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มันก็ยิ่งทำให้ รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยห่างไกลจากความเป็นศาสตร์มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีการใช้ค่านิยม มาทำการบริหารจัดการภาครัฐมากเท่าไหร่ ความเป็นศาสตร์ก็จะยิ่งห่างหรือลางเลือนออกไปมากเท่านั้นนะครับ และถ้ามองในโลกของการบริหารงานภาครัฐเนี่ยที่มัน จะต้องมีเรื่องค่านิยม มีเรื่องความเสมอภาค มีเรื่องความเป็นประชาธิปไตย หรืออะไรที่มันเป็นนามธรรม อย่างสูงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย การศึกษาทางรัฐประศาสนศาสตร์ที่ จะได้ประโยชน์หรือมีคุณูปการอย่างมากเลยก็คือ การที่ ทำให้เกิดการจัดบริการสาธารณะหรือทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมขึ้นมา โดยพยายามที่จะเอาองค์ความรู้ จากสาขาวิชาต่างๆ ในลักษณะที่เรียกว่าสหวิทยาการนี่แหละ มาทำให้เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล และตอบสนองต่อความต้องการของสาธารณชน เป็นประโยชน์สาธารณะให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นก็เป็นคุณูปการอย่างยิ่งของการศึกษาเกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐแล้วครับ